มาแล้วครับมาแล้วมาจากไหนครับ
บางไทรนี่เองค่ะ
มาจากบางไทร รู้ไหมว่าที่นี่เขามีแคมเปญเรื่องดูแลศูนย์ล้อแล้วก็ดูแลช่วงล่าง กี่ปีแล้วไม่เคยทำช่วงล่างครับ
โอ้ตั้งแต่เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีไม่เคยทำช่วงล่าง
ใช่
อันที่เราเปลี่ยนให้นี่ไม่ใช่ชุดใหญ่นะอันนี้เอาแค่ครึ่งเดียวให้ถ้าเปลี่ยนชุดใหญ่เยอะมากกว่านี้แต่เราก็เอาจุดที่สำคัญที่สุดดีไหมครับ
ดี
อีกสักครึ่งปีแล้วมาทำส่วนที่เหลือนะครับอีกครึ่งปีมาทำส่วนที่เหลือ นะใช่ครับ ทีนี้พามาดูนี่ อธิบายก่อนนะว่าอันนี้เขาเรียกว่าลูกหมากแหลก นี่ลูกหมากแหลกนะ แล้วก็นี่ลูกหมากแหลกนะครับแล้วก็อันนี้ลูกหมากล่างอันนี้ลูกหมากล่างอันนี้ลูกหมากบนลูกหมากบนช่างอุ้มไปเอารายการมาดูหน่อยเร็ว เพราะว่าเคยมีลูกค้าเราฟังว่าช่างจันเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยเอารถไปซ่อมอีกที่หนึ่งนะในกรุงเทพ เขาจดรายการมาเยอะแยะเลยว่าทำโน่นทำนี่ นะพอกลับมาถึงบ้าน คือเราจ่ายตามเป็นหมื่นอ่ะ
จำไม่
แต่พอมาถึงบ้าน ทำไมรายการที่เขาทำให้มันไม่ครบเหมือนที่คุยกันไว้ นึกออกปะ ความสบายใจของเราอยู่ที่ไหนนึกออกไหม บางทีรายการบอกว่าเปลี่ยนลูกหมากแหลกสองตัวนะแต่พอกลับถึงบ้านแล้วเอ้า ลูกหมากแหลกจะเป็นของเก่าอยู่เลย ไม่ได้เปลี่ยนแต่เก็บตังค์เรา นี่แหละสิ่งที่หลายคนเจอแต่พอมาที่นี่คือ พูดจริงทำจริงแล้วก็เอาปากกาติ๊กให้หน่อยแล้วรายการอะไรบ้าง ปากกามาติ๊กให้พี่เขาดูเพื่อความ
สบายใจ
สบายใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ ใช่
คือคนเราเสียตังค์แล้วมันต้องได้ครบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอ่านเลยอันดับแรกให้พี่เขาดูด้วย
ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกบนจะเป็นตัวนี้ครับสองตัว
อ่าสองตัวเอาจับไปเนี่ยอ่าสองตัวนี้
นะครับลูกหมากปีกนกบนสองตัวครับ
ติ๊กเลยติ๊กกันไม่ถูก อ่าต่อไป
แล้วก็ลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากปีกล่างจะเป็นตัวนี้ครับผม
สองตัว
สองตัว
โอเคอ่าแล้วก็ติ๊กไป
แล้วก็ลูกหมากกันชักนอกเป็นตัวนี้ครับ
ลูกกระจกนอก ตัวนอกกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัวรายการสองตัวไหม
สองตัวครับ
โอเคติ๊กให้ถูกโอเคต่อไป
ต่อเป็นลูกหมากแหลกครับอันนี้เป็นลูกหมากแหลกครับ
อ่าเอาบังในเลย
ลูกหมากแหลกสองตัวครับ
บังข้างใน เสร็จปุ๊บเอาติ๊กเลยแล้วว่าเราทำงานครบถูกต้องเลยไหม
ลูกหมากเป็นโครงครับ อันนี้เป็นลูกหมากกันโครง
กันโครงสองตัว
สองตัวครับ
อ่าแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ทำอะไรอีก
แล้วก็มียางหูเหนียบครับ
เอาไหนยางหุ่นแหนไม่มีเลย
แล้ว ยางหูเหนียบว่าใส่เข้าไปแล้วครับ
ใส่ไปแล้วจริงหรือเปล่ามาดูสิ
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่
เออนี่เอาของเก่ามาดูสิ ตัวหนึ่งอ่าได้ไหม โอเคนี่ของเก่าแล้วโอ้ช่างไปใส่แล้วเนี่ยของเก่ามันมันฉีกแล้ว
เปลี่ยนหมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนเจ็ดปีแล้ว
อ๋อ อ่ะมีอะไรอีก
แล้วก็
หมดแล้ว
ค่าแรงฟรีตั้งศูนย์ครับผม
เป็นไงรู้สึกสบายใจไหม
สบายใจค่ะเอาของใหม่มาให้ดู
ถูกต้องนี่แหละเขาเรียกว่าทำงานแบบโปร่งใสไม่ใช่แบบอุ้ยเอาแล้วเขาไปจอดปุ๊บลูกค้าไปนั่งข้างในเลย
ตอนใส ไม่แน่ใจว่าเอาของใหม่มาให้เราไหมยังไง
<laughs> นี่แหละครับเอฟ
โอเคค่ะ
ซี เขาชอบนะตามแบบนี้แบบนี้
ใช่
เป็นใครๆเขาก็ชอบ
ชอบพี่ชอบ
มาแล้วมัน มันเสียเงินตามที่เราต้องการเปลี่ยน มาดูมาดูของเก่าเรามาดูฝั่งนี้ ดูของเก่าเราตอนนี้ นี่ นี่นี่พี่ลองเอามือยกดิ นึกยกยกขึ้น เบาไหม หลวมไหม
หลวม
อ่ะดูตัวนี้ดิ สมมติว่าสมมติว่าผมเอาจับไว้นี่นี่ยึดอ่ะลองยกขึ้นดู อ๋อไม่ขึ้นเลยต้องต้องพี่ต้องจับสองมือนะแข็งมากเลยอ่ะลองลองยกดูดิ
ไม่ขึ้นมัน ใช่ใช่
งัดลงงัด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 ขึ้นแบบนี้ ไอ้ใช้ตัวนี้อยู่เฉยแต่ตัวนี้งัดขึ้นอย่างเดียว ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เพราะมันคนละเรื่องเลยด้วยสิ
ใช่อันนี้หลวมมาก
<laughs> หลวมมาก
ของเพลงมากเลย
<laughs>
แล้วเขาไม่เคยเปลี่ยนไงคะ
โอ้โห
ตั้งแต่เจ็ดปีหมดรถไม่เคยทำอะไรกับเครื่องเลย
ไม่เอาคอม้าตัวสีแดงอ่ะตัวนี้ตัวนี้ไม่ให้ใช้นะ ไม่ไม่ค่อยใช้
เข้าไม่ได้ตรงนี้มันใหญ่ไป
มันมีตัวเล็ก เออนั่นแหละมันมีตัวเล็กกว่านี้อีกไปมาอีกตัวเล็กกว่านี้อีก ตัวนี้ไม่ให้ใช้ห้ามใช้เพราะว่า ไม่ดี ไปมีมีตัวนึงตัวสีเขียวเล็กกว่านี้อีก
คอม้าเนี่ยเขาเรียกว่าคอม้า
นี่แหละเราทำงานแบบนี้ลูกค้าชอบเลย เมื่อเช้ามาลูกค้าจอดเต็มเลย ทำงานแป๊บเดียวเสร็จหมดแล้ว มีแต่มืออาชีพนะครับมีแต่มืออาชีพ นะไม่ใช่เด็กฝึกงานเลยคนนั้นก็เก่งคนนี้ก็เก่ง